แล้วแต่สิเฮ็ดให้แล้วจุดนี้ แล้วจุดนี้แล้วหลวงพ่อก็สิไป นิมนต์ตามอัธยาศัย ไปเยี่ยมหันไปเยี่ยมนี่แน่ ถ้าไม่ไปโน่นถ้าไม่ไปนี่ออกตนจะว่าพระบวชมาเฝ้าวัดจะว่าอีก วันนี้จากวัดจักเทีย วัดสอนโยมว่าสันโยมไปวัดโยมไปวัดทำไมโยมไม่หนีจากบ้านทำไมโยมไม่หนีจากบ้าน โยมก็เทศในใจว่าพระคือบ่หนีจากวัดเขาก็สิว่าอีกคือเก่า <laughs> มันไปตาม ศรัทธาอาราธนานิมนต์จะไปบนว่าหลวงพ่อสัตหะไปไหนก็บ่อยู่วัดเข้าพรรษาไปไหนก็บ่อยู่วัดก็จะแจวแต้วไขสิจมเนอะ เพราะว่าถือขังมา 2-3 เดือนก็เกือบเป็นลมคือกันนี่ ขันบ่ถือขังนี่ดีบ่ดีบ่แล้วแล้วนี่ ถือขังไหนโควิดแล้ว ญาติโยมมากราบบอกว่าโอ้ กำไรหลวงตาดีแท้นี่กำไรหลวงตาคืองานหลวงตาเสร็จว่าสันนี่ นั่นเห็นว่าล่ะ <laughs> ได้ประโยชน์จากโควิดอยู่นะ เขาบอกว่า อย่าอยู่ร่มอย่าอยู่แอร์ ยาฆ่าเชื้อโรคโควิดคือความร้อนเนี่ย ว่ามันก็ร้อนอยู่ตัวแดดเผาพระเจ้าพระสงฆ์ออกตัวโยมขึ้นเฮ็ดหลังคายัง ร้อนไปไหนสันเอาเผาลงไป ว่าเห็นเป็นโรคโควิดจากรูปได้ล่ะ ย่ามก็ว่าบางแห่ง บางวัดปิดวัดแล้วหลวงตาทำไมไม่ปิดวัดว่า อ๋อปิดแล้วจะได้สันใสเนาะ อาศัยญาติโยมเนาะ ญาติโยมก็บ่เต็มใจแล้วไปให้ย้อนเขาป้อนให้น้ำประตูวัดวันนี้ ก็อยากอายญาติโยมอยู่คือที่ วัดทองสมือคือจังว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาแต่ว่าเป็นธรรมดาคือบ่ปล่อยบ่ว่างแน่ เป็นโรคป่วยนิดน้อยก็สิปิดประตูวัดติเขาก็สิด่าเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ปิดเอาแต่สิกรรมการเอาแต่กรรมการเอาแต่รัฐบาลประกาศจับว่าจับแล้ว <coughs> ก็ถือขังตญาติโยมก็บนไปแห้งเด้หิวหยังก็ว่าได้ไป บางคนมาจากอังกฤษก็มาถือกักไว้ตั้ง15 มื้อพุ่น โอ้ยกันสิวกันแหล่อยู่ย่านทองคำ ไม่ได้ขึ้นยอดน้ำโมเพิ่นว่า ท่านอยู่ดอกถ่าอยู่ว่า นั่นแหละกักจิตกักใจพักจิตพักใจอย่าไปกลัวความจริงยังไง ความจริงคือเกิดแล้วแก่เก็บตายสังขารร่างกายไม่ใช่ของเราของคุณพ่อคุณแม่ จิตใจเป็นของสำคัญ ใจของเราก็ให้อาหารใจก็คือพาให้อาหารใจเมื่อกี้ คือทำบุญให้อะไรมีอานิสงส์มากที่สุดคือให้ทำเป็นทาน ให้ทำอะไรให้ทำข้าวต้มขนมเตะให้ทำก๋วยเตี๋ยวเตะ ไม่ใช่ให้ทำบุญ เป็นธรรมทาน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวงอยากให้คนรู้ว่าบุญคืออะไร บาปคืออะไรบุญคือจิตใจสงบใจนิ่งใจไม่วุ่นวาย นั่นเห็นไหมล่ะพากันดูหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพาดูเมื่อกี้นี่ ดูลมเข้าลมออกสงบบ้างไหมใครเห็นความสงบบ้างไหมใครเห็นสวรรค์บ้างไหม สวรรค์ในอกนรกในใจไม่ได้เหาะหา นั่งหาพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็นั่งหา นั่งหาอะไรนั่งหาใจใจอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่อานาปานุสติ นั่นอยู่ที่ลม เนี่ยก็วันนี้ก็จะมีอยู่ มีโยมคนหนึ่งหมดลม เมื่อเวลาลมไม่มีแล้วก็เลย เสียชีวิต นั่นง่ายบ่สนะหรือพวกพากันเบิ้งแต่ละ ถ้าได้ซื้อหลวงตาไม่บอก ง่ายไหมดูลมหายใจเข้าออกแค่นั้นทำไมทำไม่ได้ เป็นของขัดกับกิเลส การดูลมเป็นของขัดกิเลสพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่บรรดา ประภัสรังกิตตังธรรมะคู่แข่งขัน นั่นในหนังสือธรรมะคู่แข่งขันนั่นแหละทำยาก คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ เห็นไหมเหนือจากคนธรรมดาไหมอย่างนักบวชแม่ชีแม่ขาว อย่างพระเจ้าพระสงฆ์มีกี่รูปทำไมท่านทำได้ท่านเหนือคนไหม นั่นไม่ใช่คนธรรมดา นั่น ถ้าคนธรรมดาทำไม่ได้นั่นคำของพระเจ้าสามัญชนคนธรรมดาทำไม่ได้ทั้งที่ดูลมหายใจเข้าออก มีใครได้ทำตลอดทุกคืนทุกคืนบ้างไหม ที่หลวงตาเคยให้โอวาทไปไหนไปไหนก็ให้ทำทุกวันนะ วันละ1 นาที ให้มีสัจจะว่า เราเป็นชาวไทยชาวพุทธก่อนนอนจะดูลมหายใจเข้าออกสัก1 นาทีเสียก่อน นั่นนั่งดูสวรรค์นั่งทำบุญเสียก่อน สุขเกินยิ่งกว่าความสงบไม่มีสงบไม่ 2-3 นาทีเมื่อกี้นี่ เห็นไหมบุญนั่นแหละอยากให้ดูบุญสอนให้ดูบุญไม่ใช่เอาข้าวต้มขนมมาถวายพระไม่ใช่ถวายสังฆทาน จุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานตรวจน้ำโยม นั่น ส่วนมากกับพระสงฆ์ก็มีแต่บอกกันนั่น <coughs> นะอยากให้ทำจุดนี้อยากให้ทำบุญถึงน้อยก็ไม่เป็นไรขอให้ทำขอให้ดูขอให้รู้ขอให้เห็น ถ้าไม่ทำไม่ดูไม่รู้ไม่เห็น เจ้ากรรมนายเวรไปคอยอยู่ทางแยกทางแยกที่ไหนทางแยกไปสวรรค์ทางแยกไปนรก เจ้ากรรมนายเวรจะไปถามยังไงตายายยายกอยายขอตากอตาขอตาโน่นตานี่ชื่อโน่นชื่อนี่ ตั้งอกตั้งใจว่าจะไปทำบุญจะไปดูบุญจะไปดูสวรรค์เห็นทางไปสวรรค์หรือเปล่า รู้ทางไปสวรรค์หรือเปล่า เอาอะไรตอบเจ้ากรรมนายเวรเขา จำได้หมดทุกอย่างนะตาไปทำอะไร นะมันจะไปรวมกันตอนไม่มีร่างกาย รู้จักไหมเจ้ากรรมนายเวรใครจะไปใหญ่กว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ นั่นไม่มีคำตอบก็ว่ามาจากเมืองไหนคุณตาคุณยาย เอาก็ตอบรู้บ่จะว่าเมืองคนบอก เอาแปลเป็นธรรมะมาจากเมืองนรก นั่นมาจากเมืองนรกก็ไปนรกกลับคืนเมืองนรกถ้าไม่รู้ทางไปสวรรค์ มีแต่ใจล้วนๆไป เถียงไม่ได้นะ เถียงเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้นะ นั่นแหละถึงว่าสรุป นั่น ใจตัวนี้แหละรู้หมดทุกอย่างเวลาไม่มีร่างกายทำอะไรมา รู้หมด เจ็บไปรวมกันวันนั่นแหละวันที่ไม่มีร่างกายเลย ร่างกายมันปิดเอาไว้ เห็นไหม ตั้งใจไว้จริงๆแต่แล้วมีร่างกายแล้วก็ห่วงร่างกายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ออกมาเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นอะไรมีแต่ทุกข์มีแต่เดือดร้อนรู้จักภาษามีแต่อยากเล่นนู่นอยากเล่นนี่ร้องไห้อยากได้นู่นอยากได้นี่ตามเหตุการณ์ของ ทางโลกนิยมเดี๋ยวนี้นิยมร้องไห้อะไรโทรศัพท์ ไม่มีอูแขนคือเก่าได้เดี๋ยวทุกมือเด็กน้อยแต่ก่อนห้องให้แขนอูแขนกวยเอาต้นแต้นต้นแต้นหูจักบ่บัวล่ะ ซุมือถือโทรศัพท์ให้ <laughs> สอนตอนน้อยๆเป็นตัวบัดนี้ลืมไปลืมใจไปบัดนี้ นั่นบ่อนที่ลืมใจนั่นเมืองนรกใจไปอยู่ไสบัดนี้ร่ำรวยสวยงามใหญ่มากจังน้อยฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามนั่นน่ะตัวนรกหม้อนรกหม้อใหญ่ร่ำรวยกับสวยงาม นะต้องไปละเอียดนะต้องแปลละเอียดต้องพิจารณาให้เรื่อง รู้ลมหายใจเข้าออกละเอียดเสียก่อนจึงจะรู้ว่า นั่น ให้เห็น สวรรค์เสียก่อนจึงจะรู้ว่านรกคืออะไร ใจของคนก็ไปอยู่เมือง นรกเข้าใจไหมนรกเมืองไหนภูเงินนั่นนิทานของปู่ใหญ่ ท้าวสีทนน้ำนางมโนราชน้ำอยู่7 ปี 7 เดือน 7 มื้อจึงไปพ่ออยู่เมืองภูเงินปุ่นนะ เขาป้าในหลืมคึ้มไม้ล้ามืดมุ่งเป็นมุ่งบุกเบิกไปโอ้ย7 เดือน 7 ปีมันจะเป็นหน่อยบ่ น้ำหาผู้เดียว เอาถามใจเจ้าของมึงรู้มั้ย มโนปุพังกมาธรรมามโนเตถามโนมายา มโนคือใจมโนลาเข้าไปอีกก็เป็นนั่น ตื่นขึ้นมาก็อยากร่ำรวยตื่นขึ้นมาก็อยากสวยงามตัวสวยงามนี่แหละตัวนรกใหญ่ตัวหนึ่ง สมัยทุกวันในลูกหลานโอ้ยคิ้วก็เขียนไหมผมก็เขียนไหม นั่นเล็บก็แต่งไหมแขวก็แต่งไหมเนื้อหนังมังสังแต่งไหม หน้าตาดังแต่งไหมดีปีนี้ โรคโควิดก็มาปิดดังปิดจมูกไม่ได้โซ่ทำ ถึกใจหลวงตาบ่